แขวนต้นโฮย่ากับโครงลวดขนาด หนึ่ง เมตร จะเป็นอย่างไรไปดูกันครับ เพื่อนๆครับ แล้วที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้ก็คือต้นโฮย่าทั้งหมด สี่ ต้นนะครับ ทั้งหมดนี้เป็นต้นโฮย่าที่ได้จากการปักชำกิ่งนะครับ อายุของเขาก็ราวๆประมาณ สอง ปีน่าจะได้แล้วนะครับ สี่ ต้นนี้จะเป็นสายพันธุ์คาโนซาเรดแล้วก็คาโนซาพิงค์นะครับ ถ้าเพื่อนๆสังเกตดีๆก็มีบางต้นกำลังออกดอกอยู่นะครับ ส่วนโครงลวดที่ผมจะนำมาแขวนเป็นโครงลวดไซส์ขนาด หนึ่ง เมตร เดิมทีโครงลวดตัวนี้ผมใช้แขวนต้นคาวฤาษีอยู่นะครับ ถ้าเพื่อนๆจำได้เมื่อคลิปที่แล้วผมได้ทำการย้ายต้นคาวฤาษีจากโครงลวดตัวนี้ไปใส่โครงลวดตัวใหม่ที่เป็นโครงลวดแบบมงกุฎนะครับ ผมก็เลยถือโอกาสเอาโครงลวดตัวนี้มาใช้งานให้เป็นประโยชน์ไปเลยนะครับ ก็เลยนำมาแขวนกับต้นโฮย่าทั้งสี่ต้นที่เพื่อนๆเห็นอยู่ในคลิปวันนี้นะครับขั้นตอนต่อไปผมก็จะมาแขวนต้นโฮย่าเข้ากับโครงลวดตัวนี้เลยนะครับ ดูซิว่าหลังจากแขวนแล้วหน้าตาจะออกมาเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราไปลุ้นพร้อมๆกันเลยนะครับ อันดับแรกผมก็จะหาตำแหน่งแขวนต้นโฮย่าเพื่อให้เกิดการ balance กันทั้งสี่ต้นนะครับ เพราะว่าจะได้ไม่ทำให้โครงลวดนั้นเอียงนะครับ หลังจากนั้นผมก็นำลวดอลูมิเนียมมามัดตำแหน่งของตะขอไว้ให้แน่นนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้เขาขยับเวลาโดนลมพัดแรงๆก็จะได้ไม่ขยับนะครับทำให้ตำแหน่งเขานั้นคงที่และคงความ balance ของต้นโฮย่าทั้งสี่ต้นไว้นะครับ หลังจากนั้นผมก็จะทำการจัดกิ่งของต้นโฮย่านะครับ โดยจะนำกิ่งของต้นโฮย่านั้นมาพันเข้ากับซี่ลวดที่อยู่รอบๆโครงลวดทั้งหมดเลยนะครับก็คือนำกิ่งต้นโฮย่าที่พันอยู่ด้านล่างนะครับ เพราะว่าถ้าเพื่อนๆสังเกตดีๆ ผมจะพันกิ่งโฮย่าไว้กับลวดสามขาที่อยู่ในกระถางด้านล่างนะครับ ตอนนี้ผมก็จะรื้อเขาขึ้นมานะครับ แล้วก็เอามาพันตามซี่ลวดที่เพื่อนๆเห็นอยู่ในคลิปวิดีโอตอนนี้เลยนะครับ และในอนาคตต้นโฮย่าเขาจะต้องแตกกิ่งใหม่ขึ้นมาอีกนะครับแล้วเราก็ต้องคอยจัดกิ่งที่แตกขึ้นมาใหม่ให้เขาพันขึ้นมาด้านบน แล้วก็จัดตำแหน่งให้พันกับตัวซี่ลวดเหมือนอย่างที่ผมทำตอนนี้เลยนะครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อว่าเวลาเขาออกดอก ดอกโฮย่าจะได้ห้อยลงมา และดูสวยงามกว่าที่เขาไปอยู่ตามหลืบหรือตามกิ่งแบบเดิมๆที่เราเคยปลูกต้นโฮย่ากันนะครับ พูดง่ายๆก็คือเราจัดกิ่งต้นโฮย่าเพื่อให้เวลาเขาออกดอกแล้วเราสามารถเห็นดอกเขาได้อย่างชัดเจนนั่นเองนะครับ เพื่อนๆครับ และนี่ก็คือต้นโฮย่าที่ผมนำมาแขวนเข้ากับโครงลวดขนาด หนึ่ง เมตร เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งไอเดียดีๆที่ผมนำมาเสนอให้กับเพื่อนๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดปลูกต้นโฮย่าอยู่และอยากจะลองทำตามก็จัดได้เลยนะครับ หลังจากนี้เดี๋ยวผมก็จะนำต้นโฮย่าไปแขวนตรงบริเวณที่นั่งเล่นหน้าบ้านของผมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหลังจากแขวนเสร็จแล้วจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เพื่อนๆครับ และนี่ก็คือผลงานโครงลวดขนาด หนึ่ง เมตรที่นำมาแขวนกับต้นโฮย่า แล้วผมได้นำมาติดตั้งตรงบริเวณที่นั่งเล่นหน้าบ้านของผมนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยอะไรอยากจะสอบถามก็คอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ยังไงถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ผมก็ฝากเพื่อนๆกดหัวใจกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามช่องของผมไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ